ครับผม สิ่งที่เราเจอมานะครับ คุณพ่อสมมุตินะครับ ถ้าคุณพ่อดัน คุณพ่อเป็นแก๊งนี้ครับ คุณพ่อเป็นตรงนี้ คุณพ่อหรือคุณแม่เอาคุณแม่ละกันนะครับ แล้วคุณลูกเป็นฝั่งนี้ครับ คุณแม่เป็น star ครับ แล้วคุณลูกเป็นหลอด คุณลูกรักสันโดษ คุณแม่รักสังสรรค์ครับ มองภาพง่ายๆครับ เวลาไปไหนก็ตาม คุณแม่จะทำยังไงครับ เวลาไปเจอผู้คน ไปเจอญาติ ไปเจอเพื่อน คุณแม่ทักทายทุกคนได้ครับ พยายามที่ผลักดันลูกว่านี่คือ step ที่ถูกต้องแล้วในการที่ถ้าหนู หนูจะมีความสุขมากๆแน่ๆ ถ้าหนูอยู่ท่ามกลางผู้คน แต่คุณหลอด ไม่ชอบอ่ะ กลัว ไม่ชอบเลย อึดอัดกับการได้ขึ้นเวที รู้สึกว่าความไม่แน่นอนมันสูงเกินไปแล้วอึดอัดนะครับ อย่างแบบนี้ ถ้าคุณแม่บอกว่าการขึ้นเวทีดี คุณแม่ต้องบอกด้วยว่าการไม่ขึ้นเวทีก็ไม่ผิด ส่วนคุณลูกหน้าที่ของเขาคือได้ทดลองครับ ลองแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป อันเนี้ยถ้าลูกโตแล้วเขาจะเริ่มมีแนวของตัวเอง เราเริ่มมาแบ่งวัยของเขานะครับ ตั้งแต่วัยเด็กๆเลยเนี่ย ตั้งแต่ประถมวัยแรกเกิดนะครับ ยาวขึ้นมาถึงประมาณหกขวบ นะครับ อันนี้ เขายังคงอยู่ในช่วงพัฒนาตัวเอง ดังนั้นตรงเนี้ยโปรไฟล์เหล่านี้ยังไม่ค่อยมีผล แต่ตั้งแต่เจ็ดขวบถึงสิบสองครับ ช่วงนี้เราเรียกว่า Explorer ครับ หน้าที่ของผู้ใหญ่คือเชียร์หรือช่วยเหลือสนับสนุนให้กับทุกๆมุมมองของเขาครับ